สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเล่นเกมตอบไม่ตรงคำถามถามไม่ตรงคำตอบกันนะครับ
ไปเลย
เย้
เจนวันนี้มึงกินข้าวอะไร
สีฟ้า
ทำอะไรอยู่
ชื่ออะไร
รีบก็
นอนตอนไหน หิวข้าว
วันนี้ใส่ชุดสีอะไร
ท้องฟ้าสวยมาก
ไปเลยเอ้า
วันนี้กินข้าวไข่เจียวไหม นกสวยจัง อยากกินนอนนะ
ทำอะไรอยู่
ถ้ากินนอนแพ้นะนอน ใส่เสื้อสีอะไร
สีเขียว
อะไร ต่อเลยดีวะวันนี้ใส่รองเท้าอะไรเนี่ย แผลไปเลย ใครมา
กูเหรอ
เออ
ไม่มึงไง
มึงไง
เอ้า
มึงไง ต้าวันนี้พายกระเป๋าไหม
ไม่
ไม่กูเหรอ
เอาไป
วันนี้กินข้าวกับอะไร นอน
ตอนเย็นทำอะไร
สีฟ้า อยากมีแฟนไหม
วันนี้อากาศเป็นยังไง
ร้อน วันนี้ได้ใส่หมวกไหม
โอ้พระอาทิตย์สวยมาก
พระจันทร์สีอะไร ไม่ทันแล้วไป
อันนี้ตึกอะไร
ไม่รู้
ทำอะไรอยู่ ใส่เสื้อสีอะไร
วันนี้วันอะไร
ตึกนั้นโคตรสวยเลย
วันนี้ไปไหน
คิด อ้าว วันนี้ใส่เสื้อ
สีเขียว
เรื่องนี้ส่วนในโลกกับเราไม่มีใครแบบว่า ไม่มีสติเลย
อันนี้ตึกอะไร
วันนี้กินข้าวกับอะไร
ยังไม่รู้
เอาไป
วันนี้กับพายกระเป๋าสีอะไร
ต้นไม้สวยจัง
พระจันทร์สีอะไร
โอ้ท้องฟ้าปลอดโปร่ง
วันนี้ใส่กางเกงยีนเหรอ
ตึกนั้นอะไรวะ
ใส่เสื้อสีอะไร
วันนี้อยากกินข้าวจัง
ร้อนไหม
โอ้พระอาทิตย์สวย
ตอนนี้ทำอะไรอยู่
อุ้ยจะไปตรงนู้นนะ สปายกูปิดแล้ว
เอา
ใครถือกล้อง
สีฟ้า
รองเท้าสีอะไร มีใครมีสติ วันนี้
เธอถ่ายแบบให้เห็นคนนี้บ้างอะ
จะไปไหน อากาศดีมาก
แพนกล้องอะ โอ้ไปเซ็นลาดไหม
ท้องฟ้าสวยมากเลย เล็บสีอะไรอ่ะ หูมีนี่ด้วย
ร้อนไหม
มา ใครมาส่ง
เอา
ร้อน
อุ้ยไปแล้วเราปะ
ร้อน
ก็ไปไหน
ร้อน
อย่าตอบอันเดิมดิ
อากาศดีไหม
ไม่ดี
ชอบสีอะไร ขาว
เอา ไปแล้วไปติดปะ ไปไหนแล้วไป
สีฟ้า เขียนคิดนิดหน่อยเอง
อายุไปไหน กูจะรู้เหรอ
เออโทรศัพท์สีอะไร
พี่นนท์ยืมหมวกหน่อยดิ แม่สีอะไร
เล็บสวยนะ
สีข้าวไหม
แต่แม่สีขาวเหรอ คิดถึงพี่หมีไหม
ตึกสาม
พรุ่งนี้กินอะไรหรือยัง
ตึก11กินเหล้าไหม ร้อนว่ะวันนี้ หิวข้าวอ่ะ
กอดหน่อยดิ ไปนะบางเขนปะ
จะเลิกกินเหล้าได้ยัง
อยากไปตึกนั้นว่ะ
จะนอนตอนไหน
คิดถึงจังเลย
ไม่เข้าถามเลยมีแฟนยัง
ไป ร้อนมากเลยอะ
เมื่อกี้ร้อนไหมนะ
อยากกินโกโก้
วันนี้กินข้าวกับอะไรดี
โทรศัพท์สวยจัง
เอ๊ะ
รักแฟนไหม
แม่สวยนะ
ใส่แมสสีอะไร
ใส่ชุดสีดำ
ตอบตรงไหม
เออ
ใส่สร้อยมาดิวันนี้ สีขาว
เมื่อไหร่จะมีแฟน
สีเขียว นี่ชื่ออะไร สีดำ
รองเท้าสีอะไร
ต้นไม้ ต้นไม้ก็ได้
เอา
ไม่ต่อซ้าย
ขนตาสวยจังโอ้อากาศร้อนมาก
หมวกของ
ก็คือเราเล่นเกมจบแล้วนะคะ ถามว่าได้อะไรไหมไม่ได้สิไม่ได้สติ
มันทำให้รู้ว่า
เราไม่มีสติเลย
เราไม่มีสติที่อะไรเลยมีสติได้มากแค่ไหน
เราแค่ไหน เอา enjoy ไม่เอาสาระ เพราะไม่มีสาระจริงๆ ไม่ว่าจะชีวิตจริงหรือชีวิตในกล้องก็ไม่มีสาระ ไม่มีสติ ไม่มีอะไรเลยขอบคุณค่ะ
ใช่ไม่มี
บ๊ายบาย